แอนโทเนียสวมวันพีซอวดหุ่นเซ็กซี่เดินแซบรอบพรีลิมินารีมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม สองวินาที แอนโทเนียโพซิลรอบชุดว่ายน้ำเดินแซบในชุดวันพีซสีเงินอวดหุ่นสมส่วนสุดเซ็กซี่ รอบพรีลิมินารีมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม แฟนนางงามไม่เผื่อใจตะโกนเชียร์ไทยดังลั่นฮอลล์ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการประกวดชุดว่ายน้ำซึ่งเป็นการเก็บคะแนนในรอบ Preliminary Preliminary Competition เพื่อลุ้นเข้าสู่รอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายบนเวที Miss Universe สองพันยี่สิบสาม Miss Universe สองพันยี่สิบสาม รอบตัดสินทางด้านตัวแทนสาวไทยแอนโทเนียโพซิลไม่น้อยหน้าโชว์ความเป็นนางพญาเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนนางงามดังกึกก้องแอนโทเนียในชุดว่ายน้ำรอบพรีลิมินารีบอกได้คำเดียวว่าสวยเซ็กซี่และสามารถสะกดแฟนนางงามที่กำลังรับชมถ่ายทอดสดได้อย่างอยู่หมัดซึ่งเธอปรากฏตัวในชุดวันพีซสีเงินเมทัลลิกพร้อมทรงผมรัดตรงก่อนเดินโชว์หุ่นสมส่วนด้วยความมั่นใจเพื่อเรียกคะแนนจากคณะกรรมการให้ได้มากที่สุดด้านแฟนๆนางงามที่รับชมการถ่ายทอดสดก็ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านพ้นไปอย่างเสียเปล่าต่างทำหน้าที่อย่างขมักเขม้นด้วยการเคาะแป้นพิมพ์ส่งเสียงเชียร์ตัวแทนสาวงามจากประเทศไทยจนได้ใจคนทั้งโลกก็ว่าได้สำหรับกระแสของแฟนๆหลังจากแอนโทเนียเดินชุดว่ายน้ำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ต่างลงความเห็นว่าเธอเลือกชุดว่ายน้ำได้ถูกต้องมากเพราะหลายคนพากันลุ้นอยู่ว่าเจ้าตัวจะเลือกแบบไหนเพราะปีนี้ชุดไม่ค่อยถูกใจแต่ของแอนคือสวยมาก